สวัสดีครับไทยเราก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงนะครับด้วยเป็นด้วยการเป็นอันดับสองครับจากรอบเก็บคะแนนนะครับก็มีหกแต้ม จากสามนัดนะครับ
เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ ทีมชาติไทยในชุดสีน้ำเงินนะครับ ออสเตรเลียเสื้อเหลืองกางเกงสีเขียว ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมการแข่งขันในครึ่งแรกแล้วนะครับ ไทยครับ จะบุกจากทาง ขวาไปซ้ายทางหน้าจอนะครับ จิรวัฒน์สอนวิเชียรจ่ายเข้าในพลาดแล้วครับออสเตรเลียตัดได้แล้วได้ยิงติดบล็อกจิรวัฒน์ครับ เปิดเข้ามาตัดบอลได้สวยเลยครับจิรวัฒน์ออกมาอภิวัฒน์คือกลับมาสุภวุฒิสุภวุฒิยิงลูกนี้ยังปัดไม่ได้แล้วจ่อๆโอ้โห ซัดออกไปครับอรงกรจันพร
โอ้จังหวะนี้ได้ซ้ำจ่อๆแล้วครับอลงกรณ์ดูอีกครั้งหนึ่งครับพอให้มาสมบูรณ์กดซ้ายมีฉลับครับแล้วมาเข้าทาง อาจจะไม่ตั้งตัวเท่าไหร่ครับจังหวะต้องรีบยิงครับโอ้โหแล้วงัดช้อนได้บอลไปเยอะเลยรังไพโรจน์
วรศักดิ์ย้อนมาใหม่ครับแล้วกดลูกนี้แม่บอลฉลับออกไปครับเตะมุมอีกครั้งหนึ่งของไทยครับย้ายไปเป็นฝั่งนู้นบ้างครับ
อืมก็ถือว่าได้บุกกดดันโดยรวมเนี่ยมากกว่านะครับผ่านมาถึงตรงนี้
เตะมุมย้อนกลับมาใหม่กดลูกนี้เอาเรียบร้อยเลยครับโอ้โหบอลฉลับครับเทิดศักดิ์เจริญพงศ์ครับซัดแล้วครับไทยนำหนึ่งศูนย์ครับ
นาทีที่เจ็ดเลยครับเรียกว่าคลายความกดดันไปได้เยอะเหมือนกันนะครับ บุกเยอะกว่าสุดท้ายโอกาสยิงครั้งที่หกครับเป็นสกอร์แรกของไทยในเกมนี้ครับเทิดศักดิ์เจริญพงศ์ครับเรียกได้ว่าฟอร์มดีต่อเนื่องตั้งแต่ในลีกเลยครับยิงมามีโชคด้วยครับโอ้เปลี่ยนทางครับ ปายัดมาเนี่ยครับพยายามจะ ยืนนิ่งๆแล้วแล้วสุดท้ายไปโดนบริเวณเท้าแล้วก็ฉลับเข้าประตูไป หนึ่งศูนย์ ครับไทยออกนำไปแล้ว
นะครับ เอาต่อบอลแล้วพิงลูกนี้ล้มลงไปไทยสกัดได้ ข้างหน้าวรศักดิ์เก็บไม่อยู่ครับบอลกลับมาเป็นของออสเตรเลียแล้วเขายิงเลยครับโอ้ยไม่ตรงกรอบครับ ลูกยิงลูกนี้ครับซัดไกลของอดัมคูเปอร์
ยิงไปหนึ่งประตูนะครับรายการนี้อดัมคูเปอร์ กดซ้ายแต่ช้อนได้บอลเยอะเกินไปแล้วครับ
ตัวบนครับ เอาอิทธิชาประภาพันธ์ลงมานะครับหมายเลขสิบเจ็ดแล้วไทยหลุดมาลูกนี้แม่จังหวะจะยิงนี่โดนอัดด้านหลังครับไทยได้ฟาวล์ โอ้เข้าสกัดด้านหลังเลยครับ
โอ้โหแล้วเป็นใบเหลืองด้วยครับของทางออสเตรเลียนะครับ เป็นทางไมเคิลคูต้านะครับรับใบเหลืองไปครับฟาวล์ครั้งแรกของออสเตรเลียในเกมนี้ดูจะ สั่งแท็กติกเพื่อนยังไงนะครับสมมติเกมไปแล้วยิงหนึ่งประตูนะครับ อีกหนึ่งคนเป็นวรศักดิ์ศรีรังไพโรจน์นะครับ
มาครับผู้ตัดสินเป่าแล้วครับ เป็นสุภวุฒิสุภวุฒิกดลูกนี้และเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์โอ้ยเฉียบคมจริงๆครับสุภวุฒิเถื่อนกลางครับไทยไปแล้วครับสองลูกครับ
นาทีที่แปดแล้วครับโอ้เป็นการซัดสองเกมติดเลยครับ สมมุติเตือนกลาง สุดยอดเลยครับจังหวะยิงนิ่งมากๆนะครับเยือกเย็นเลยครับวิ่งมาแล้วก็วางเท้าแปะเนี่ยโอ้โห ทะลุมาหมดเลยครับ ทะลุกำแพงมาแล้วยัดเข้ากรอบไว้เลยครับ สองศูนย์ ครับ
ตั้งท่านี่เหมือนจะขอยิงครับ วิ่งมาข้ามหลอกอีกคนหนึ่งกดลูกนี้แม่ไม่ตรงกรอบครับ
เป็นอีกครั้งที่ยิงแล้วยังหาเรดาร์ไม่เจอครับ ทางออสเตรเลีย ลูกยิงของทางอดัมคูเปอร์นะครับก็หลุดกรอบไปไกลเหมือนกันนะครับลูกนี้ รับแล้วก็โต้กลับเร็วครับ
อภิวัตรยกมาได้ยิงแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห คมไปไหนครับพี่ สุภวุฒิเถื่อนกลางครับโอ้โหยิงลูกนี้นี่ภาพ เทพอามาเลยครับ
โอ้โหกลับมาแล้วครับเทบามคนเดิมครับอภิวัตงัดมาแล้วได้แปะเน้นๆเลยครับสองตัวเก่าประสานงานกันนะครับสุวุฒิเถื่อนกลางยิงคนเดียวสองประตูครับในเกมนี้นาทีสิบสามครับ
โอ้โห คมจริงๆครับพี่เอ้ยลูกนี้ครับแสกหน้าอารอนยูเข้าไปเลยครับ ผ่านอาครับจังหวะสวนของไทย อภิวัตรแจ่มเจริญไหลต่อมา จิรวัตรมาแล้วลูกนี้ยกแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห มาเป็นชุดเลยครับอารมณ์กรจันทรครับ ชิปลูกนี้เข้าไปครับ
โอ้โหอย่างเหนือเลยครับอลงกรณ์ ปัดมาแค่ทีเดียวครับเราได้ลูกสี่ครับโอ้โหวันนี้มาไหลลื่นจริงๆครับ ยิงเป็นตุงเลยครับดูจิรวัตรหักมาหลุดเลยครับแล้วดูจังหวะดึงรอนะครับแล้วก็ ชิปนิ่มๆเลยครับโอ้โหอารอนยูออกมาเนี่ยกลายเป็นจั่วลมไปเลยครับดูความนิ่งของอลงกรณ์ครับ
โอ้ แต่ต้องแก้เกมให้ได้ก่อนครับวันนี้รูปเกมสู้ไทยไม่ได้ครับ เชเวียเดลี่ครับ อเดลี่ไหลมา ไทยก็ไล่ตัวประกบกันดีอ้าวเขาพลาดเองครับสุภวุฒิแล้วโดนดึงครับผู้ตัดสินปล่อยครับโอ้ไม่ฟาวเชวินอาเดลี่อาศัยความใหญ่ไหลมาแล้วยิงตรงนี้ยิงไม่เข้ากรอบอีกแล้วครับ
รายการนี้ยังไม่มีผู้ทำแฮตทริกได้นะครับ
เอาครับไทยตัดมาได้หักกลับมา แล้วคืนกลับมาปานัดยิงเรียบร้อยครับโอ้โห ห้าประตูต่อศูนย์ครับไหลเป็นน้ำแล้วครับ
โอ้โหสุดๆเลยครับปณกิติพานุวงศ์ครับโอ้ทำได้ครับ ยัดเต็มๆเลยครับโอ้โหห้าสูตรของไทยครับแฟนๆในสนามได้สะใจกัน ทั้งหมดเลยครับดูตรงนี้ก่อนครับให้มาอภิวัตรแล้วคืนต่อมีช่องยิงหายเลยไม่ต้องจับครับ จับแต่งแล้วฝากต่อยัดเข้าไปด้วยซ้ายครับสุดๆครับไทย
การ์เนอร์ครับไหลมาโรแกน สกอตโรแกนโยกใส่ครับ กลับมาการ์เนอร์ไหลต่อแล้วคืนมาให้ลูกนี้ อารุษเสนบัตรเอาแล้วครับโอ้นานๆจะได้เซฟครับ วันนี้น่าจะยิงเข้ากรอบเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าครับของออสเตรเลีย
ได้ออกแรงแล้วครับจังหวะยัดมา กะจะยิงเสาไกลแต่ยัง
ตอนหัดในวันที่ไม่มีใครดีใจที่ได้ไป Black Light Cafe Subscribe ไว้ไม่ว่าเว้ยจิบลาเต้คอนเทนต์จำเจแต่ว่าดูเพลินซับ
เกมบุกนี่จะเพลาลงไปแล้วครับไทย เอาครับพักอกมาของลินช์ แข็งกว่าแล้วจิ้มลูกนี้โอ้โห อารุษเสนบัตรครับยังไงก็ที่บุกตั้งแต่เปิดครึ่งหลังเลยครับแต่ยังยิงไม่ได้ งัดมาจะพลิกยิงลูกนี้วืดไป แล้วมีปะทะกันผู้ตัดสินชี้จุดโทษครับโอ้โหออสเตรเลียมาได้จุดโทษครับ ผู้ตัดสินนี่จากอินโดนีเซียทั้งสองคนเลยนะครับ
ย้อน ครับ ดูก่อนนะครับจังหวะ ตรงนี้ โอ้จริงๆก็อาจจะมีประทัดเล็กๆแต่ว่าก็อาจจะต้องดูวิจารณญาณผู้ตัดสินด้วยครับว่าจะเพียงพอว่าจะเป็นจุดโทษหรือเปล่านะครับ เชอร์วินอเดลี่นะครับ ดูว่าจะยิงใส่ไทยเป็นลูกสามในรายการนี้ได้หรือเปล่านะครับตัวเก่าของเขาเลยครับหน้าเป้าอเดลี่เดินกับอารุธนะครับ
มาครับอารุธ วันนี้จะเก็บคลีนชีทได้ไหมครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดแล้วครับ อาเดลี่วิ่งมากดแล้วโอ้ไปคนละทางครับ อาครับตีไข่แตกได้สำเร็จครับออสเตรเลียไล่มาห่างๆนะครับหนึ่งต่อห้า
ยิงไทยเป็นลูกที่สามนะครับและเป็นลูกที่ห้าในรายการนี้นะครับก็ยังพอมีลุ้นดาวซัลโวนะครับ ก็ตามเมรันโกรามี ของทางอัฟกานิสถานอยู่หนึ่งประตูนะครับโกรามียิงไปหก
สุภวุฒิแตะคืนมาจิรวัตรเอาครับไทยขึ้นมาหลายคนแล้วล็อกหลบแล้วกดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห คมจริงๆครับหกประตูต่อหนึ่งครับอลงกรณ์จันทร์พรครับใส่สกอร์ไปแล้วครับ
โอ้โหนาทีสามสิบเอ็ดนะครับนี่ก็ลุ้นแฮตทริกเหมือนกันครับอลงกรณ์จันทร์พร จากการท่าเรือ เอ เอส เอ็ม นะครับ เจวัฒน์ให้มาแต่งจังหวะเข้าขวาโอ้โหจริง เข้าข้อจริงๆครับ เหมือนจะไปยิงซ้ายแต่พอแต่งเนี่ยทำให้ออสเตรเลียก็หลง
โอ้แต่ว่าออสเตรเลียเขาตัดได้มาคนเดียวแล้วยิงลูกนี้โอ้โหไม่ไหวครับ เอออรุณเสนบัตรไม่มีคนเข้าบังให้เลยครับแล้วเป็นจิโอเวนาลี่ครับซัดล่อเป้าเข้าไปครับตามมาห่างๆครับสองต่อหก
นาทีสามสิบห้าแล้วครับ โจนาลี่ ลูกที่สองของเขาในรายการนี้นะครับลากเข้ามาแล้วโอ้โหฉีดยาเลยครับ บอลพุ่งมันจะรวดนะครับ นี่ก่อนนะครับให้เข้าช่องมา ดูครับชนเสาครับโอ้โหลูกยิงของเทิดศักดิ์เจริญพงศ์
เอาครับแต่ว่าตัดมานี่เรียบร้อยครับลูกเจ็ดมาแต่มองไม่เห็นครับโอ้โห เจ็ดจนได้ครับเจ็ดต่อสองเดี๋ยวไปดูภาพช้ากันครับ
นาทีสามสิบหกเลยครับ เอาจนได้ครับไทยบดอยู่นานครับกว่าลูกเจ็ดจะมาเลยครับ
เอาครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับเป็นปานัทโอ้โหปานัทครับแก้ตัวได้ครับ
เอาแล้วครับนี่ก็ลุ้นแฮตทริกเหมือนกันนะครับ ปานัทกิติพานุวงศ์ยิงสองลูกแล้วครับเกมนี้ โอ้โหยิงนะครับอ่ะ ดูครับโอ้มีมือไปผลักเลยครับ ช็อตนี้ของ ลินส์นะครับ จุดโทษจุดที่สองของไทยครับลุ้นแฮตทริก คนแรกของรายการนี้ครับทีมชาติไทยเดี๋ยวดูว่าใครยิงนะครับ น่าจะเป็นสบูตนะครับ อ่ะไม้ดาวนี่เครียดแล้วครับ สบูตนะครับเทพอาร์มจะลองยิงดูแฮตทริกแรกรายการนี้จะมาหรือเปล่านะครับ สุภวุฒิโดนกับทางโนอาเฟลิช
อ่าครับวิ่งมาแล้วครับสุภวุฒิแล้วกดลูกนี้เรียบร้อยครับแฮตทริกครับ บอลเข้าไปครับแปดประตูต่อสองครับสุภวุฒิเถื่อนกลางครับแฮตทริกจนได้ครับ
นาทีสามสิบเจ็ดนะครับไทยเราหนีไปแปดต่อสองครับโอ้โหสุดๆเลยครับ อัดอั้นมาจากเกมแรกที่เราแพ้ออสเตรเลีย สามสี่ ครับเกมนี้มาถลุงลูกแปดครับโอ้โหยิงไปทางเดิมครับขวามือตัวเองคราวนี้โนอาเฟลิชเดาผิดนะครับพยายามจะไปทาง คนละทางนะครับ แฮตทริกแล้วครับ
ออสเตรเลียก็ยังไม่เล่น power play เลยนะครับนี่เวลาเหลือนาทีเดียวแล้วครับ ตัดลงมาได้แล้วยิงลูกนี้แล้วเรียบร้อยครับลูกที่เก้าครับอธิพงษ์มุ่นพรายครับซัดลูกที่เก้าให้กับไทยครับเก้าต่อสอง
โอ้โหมานาทีสุดท้ายเลยครับแล้วเป็น ลูกแรกของเขานะครับในรายการนี้ด้วยนะครับ ในพวงมุ่นพลายมือประชุด แต่หลอกไม่กล้าฟาวแล้วครับยิงมามีฉลับสุดท้ายเข้าทางอธิพงษ์เลยครับโอ้กลายเป็นดีครับมาตั้งให้อธิพงษ์ได้ แทบจ่อๆแล้วครับเก้าต่อสอง
ออสเตรเลียเขาก็คงไม่เอาแล้วนะครับ นี่ครับปล่อยเลยครับ แหมรอหมดเวลาครับนับถอยหลัง หมดเวลาการแข่งขันครับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยครับถล่มเอาชนะออสเตรเลียไปเก้าประตูต่อสองนะครับคว้าแชมป์ NSDF Futsal Championship Thailand สองพันยี่สิบสี่ไปครองได้ครับ
เก้าประตูของ
ออนฮาร์ดประสบการณ์ อยากจัดจานทำคอนเทนต์ทำภาพตัดคลิปเล่นเล่น กลายมาเป็นยูทูบเบอร์แค่ลองคิดจัง ตั้งใจทำให้เต็มที่สุดท้ายแพ้ทุกที่โทคนดีออนซัดเลย ออนฮาร์ดประสบการณ์